สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับนิกอีกแล้วนะคะ ในช่อง Nicky France Swïss ค่ะ วันนี้นะคะนิกก็จะเข้าสวนนะคะ มาเก็บลูกมะเขือเทศกันค่ะ ในช่วงซัมเมอร์เนาะทุกคนก็จะเข้าสวนกัน ไปเก็บพวกผลไม้นะคะ แล้วก็พวกผักนะคะ แต่วันนี้นิกก็จะเลือกมาเก็บลูกมะเขือเทศกัน จะเป็นกิจกรรมของช่วงซัมเมอร์ของคนที่นี่นะคะ นิกมาที่ไร่ในสวิตเซอร์แลนด์นะคะ เดี๋ยวนี้จะพาเดินชมบรรยากาศในสวนนะคะ แล้วเก็บมะเขือเทศกัน แต่ว่าวันนี้นิกขอทักทายเป็นภาษาฝรั่งเศสหน่อยนะคะ เพราะว่าเพื่อนๆแล้วก็ครอบครัวแฟนนะคะ เขาไม่เข้าใจที่นิกพูดภาษาไทย Bonjour à tous. <laughs> Comment ça va? Alors, je m'appelle Niki, je suis thaïlandaise. Aujourd'hui, je vais à la ferme. <laughs> Voilà, le tomate. On y va? Allez. <laughs> เดี๋ยววันนี้นะคะ นี่ก็จะเก็บลูกมะเขือเทศนะคะ ไปทำเมนูนะคะ นี่ก็จะทำเมนูน้ำพริกนะคะ เพราะว่าอยากกินแบบเมนูไทยๆนะ แล้วก็จะทำเมนูของที่นี่ก็จะเป็นลูกมะเขือเทศกับชีสนะคะ เดี๋ยวนี้ก็จะพาทุกคนไปชมบรรยากาศในสวนแล้วก็เก็บมะเขือเทศกันนะคะ นี่ก็มาครั้งแรกเนาะ ประสบการณ์ครั้งแรกของนิกนะคะ เดี๋ยวจะไปลองเลือกดูลูกมะเขือเทศลูกโตๆแดงๆกันเลย มันก็จะยังมีสีเขียวๆเยอะๆมาก เดี๋ยวต้องไปหาดูกันนะคะ แล้ววันนี้ก็จะพาไปทำเมนูที่บ้าน ไปกันเลยค่ะ
ที่จริงลูกไหนแดงนี่ก็เก็บหมดนะคะ อันนี้ยังแดงไม่เต็มที่นะคะ
โหดูลูกนี้สิ โตมาก กำลังโต นี่ก็เก็บลูกมะเขือเทศเสร็จแล้วนะคะ นี่ก็ไปจ่ายเงินกัน แล้วก็กลับบ้าน ไปทำเมนูมะเขือเทศกันค่ะ ไปกัน ในฟาร์มเขาก็จะมีผักด้วยนะคะ โอ้ยอันนี้ มันฝรั่งนะคะ แอปเปิ้ล แล้วก็ลูกพรุน แบล็คเบอร์รี่นะ ครั้งก่อนที่นิกมาเก็บ เต็มไปหมดเลยค่ะ แคนตาลูป หู อันนี้เขาบอกว่าตำส้มตำแทนมะละกอได้นะคะ อร่อย นี่นะคะมะเขือเทศ แต่ว่าเราไปเก็บนะคะ แล้วก็มีแตงโม เฮ้ย มีมะเขือเทศพันธุ์เล็กด้วย นี่นะคะ เดี๋ยวเราไปจ่ายตังค์กันที่ตรงนู้นเลยนะคะ นี่ก็จ่ายเงินเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ซื้อลูกพรุนมาด้วยนะคะ เขาไม่ให้เก็บอะค่ะ เขาให้เก็บเฉพาะมะเขือเทศนะคะ แบล็คเบอร์รี่ แล้วก็ลูกราสเบอร์รี่ เดี๋ยวนี้นี่ก็จะกลับบ้านนะคะ เดี๋ยวจะพาทุกคนนะคะ ไปทำเมนูอาหารมะเขือเทศกับชีสกันนะคะ
นี่ก็กลับถึงบ้านมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากที่ไปเก็บลูกมะเขือเทศกัน เดี๋ยววันนี้นะคะ นี่ก็จะมาทำเมนูนะคะ สลัดนะคะ สลัดมะเขือเทศกับชีสของสไตล์คนที่นี่นะคะ มาเลยค่ะลุยกัน จะเลือกมะเขือเทศ โอ้ นี่ว่า3ลูกก็น่าจะพอ ล้างเลย ล้างมะเขือเทศเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่จะแยกมะเขือเทศไปก่อน แล้วก็สลัดนะคะนี่จะตกแต่งมันด้วยผักอันนี้ ฮัลโหลทุกคน อันนี้คือใบโหระพาที่นี่นะคะ เขาขายกันเป็นต้นนะ ใส่ใบโหระพาด้วยนะคะ มันจะได้หอม อุ๊ย เขาขายกันยกต้นเลยนะคะที่นี่ <laughs> เห็นไหมคะ นี่ก็จะเลือกมาสักไม่กี่ใบ เพราะว่านี่ก็ไม่ได้จะชอบกินใบโหระพามากนะคะ เพราะว่ามันต้องกินกับอาหารไทยมันถึงจะอร่อย อันนี้ก็จะเลือกมาสัก เดี๋ยวเลือกเป็นก้านๆดีกว่า นี่ตัดมาเป็นก้านๆ ถ้าอยู่ปักษ์ใต้ใส่ในแกง พวกแกงคั่วไก่อย่างเงี้ย อร่อยนะเนี่ย เรียบร้อยนะคะ นี่ก็จะเลือกใบ ใส่นี้ดีกว่า นี่แยกกัน นี่แล้วก็เอาไปทิ้ง เก็บไปก่อน อันนี้ทำครั้งแรกเลยนะคะเนี่ย เพราะว่าเคยไปกินที่ร้านอาหารค่ะ แล้วมันอร่อยมาก ก็เลยไหนๆก็ได้ไปเก็บลูกมะเขือเทศแล้วก็จะมาลองหัดทำนะคะ ก่อนอื่นเลยได้มะเขือเทศเสร็จ อุ๊ย ทีนี้ต้องหั่นใบโหระพาไว้ก่อนค่ะ เห็นไหม ครั้งแรกนะคะ ก็จะงงๆกับตัวเองหน่อย เดี๋ยวต้องหัดพูดภาษาฝรั่งเศสด้วยนะคะ เพราะว่าภาษาฝรั่งเศสไม่ค่อยแข็งแรง แล้วเพื่อนสตีเฟนเนี้ยค่ะ เขาอยากจะรู้ด้วยว่านิกทำอะไร นี่ก็จะนี่นะคะ Je fais cuisiner la tomate, la salade tomate. <laughs> Je désolée, parler français pas beaucoup, pas bien là. นี่นะคะ แล้วก็จะหั่นใบโหระพาให้มันเล็กๆ เพื่อจะเป็น เขาเรียกว่าผสมกับโอลีฟนะคะ น้ำมันโอลีฟ จะเป็นซอส อันนี้เห็นเขาทำมานะคะ ก็เดาเอานะคะ เพราะว่าทำครั้งแรก แค่รู้ว่าวัตถุดิบมีแค่นี้ ขั้นตอนก็ยังไม่ค่อยได้รู้รายละเอียดอะไรมาก แต่จะมาลองทำในแบบฉบับของตัวเองนะคะ เน้นแบบง่ายๆนะคะ เพราะว่าแฟนนิกนะคะ สตีเฟนเขาแนะนำมาว่าวัตถุดิบมันมีแค่นี้แหละ นี่ก็ลองไปทำดู นี่ก็หั่นโหระพาเสร็จแล้ว อันนี้สลัดไว้ตกแต่งนะคะ พื้นที่มีจำกัดนะคะที่บ้าน แล้วก็มาเลยค่ะ อุ๊ยอยากจะบอกว่าไปเก็บลูกมะเขือเทศมาแล้วไปซื้อลูกพรุนเชื่อปะหวานมาก แต่เขาไม่ให้เก็บเขาให้เก็บแค่มะเขือเทศแบบหืม อยากจะ เดี๋ยวขอชิมลูกพรุนก่อน อร่อยมาก หวานฉ่ำ เสร็จแล้วเราก็จะหั่นมะเขือเทศกันเลย เดี๋ยวนะ จานก็สีแดงมะเขือเทศก็สีแดง มะเขือเทศมันจะเห็นไม่ชัด เปลี่ยนจานดีกว่า เปลี่ยนจานดีกว่าค่ะมันจะได้เห็นลูกมะเขือเทศชัดๆ นี่ก็จะเริ่มหั่นมะเขือเทศ โอ้ยมีดเล่มใหญ่นี่ไม่คมเล่มเล็ก นี่นะคะ นี่ก็หั่นเลยชุบ วิ เสร็จอุ้ย หอมนะเนี่ย นี่เรียบร้อยแล้วหั่นเสร็จ ก็จะ โอลิฟนะคะ น้ำมันโอลิฟ ใส่ไป ใส่เกลือ เสร็จ นี่นะคะ ข้างใน ตายดี คนอื่นเขาก็ใส่เครื่องปรุงนะคะ แต่นี่ก็ดัดแปลงนะคะ อะไรมีที่บ้านที่นิกชอบนิกก็มา ดัดแปลงในแบบสไตล์ของนิกนะคะ เพราะเอาที่ตัวเองสะดวกนะคะ นี่ก็ใส่พริกไทยไปนะคะ ทำง่ายมากเห็นไหม วัตถุดิบน้อยมากนะคะมีน้ำมันโอลีฟใบโหระพา แล้วก็เกลือมะเขือเทศ แล้วก็ชีสของเรานะคะ พระเอกของเราเลย วันนี้จะพาทุกคนมานะไปเอาไว้ที่ตู้เย็น นี่ค่ะ แป๊บนึงนะคะ ภาษาฝรั่งเศสไม่ค่อยแข็งแรง ตั้งสติแป๊บนึง โมเซล่า <laughs> เป็นชีสของอิตาลีนะคะ เห็นไหมโมเซล่า โอเค นี่ อุ้ยตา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 ย มันมีน้ำนะคะ ลูกล้างมือก่อน ทะแดทะแดมลูกใหญ่โตมาก ใหญ่มาก เดี๋ยวของก่อน
นี่นะคะชีสของเรา โมเซลเลอร์ <laughs> ภาษาไม่ค่อยแข็งแรงนะคะ ต้องขอโทษด้วย เดี๋ยวจะฝึกฝนนะคะ นี่ ซอสของเรานี่ก็จะผสม olive นะคะ อย่างที่บอก ใบโหระพาแล้วก็เกลือแล้วก็พริกไทยนะคะ มาเลยค่ะ เดี๋ยวมาจัดจานกันนะคะ เราใกล้จะเสร็จแล้วค่ะ ง่ายมาก
นี่ก็บอกสตีเฟนแล้วนะคะว่าให้ซื้ออันเล็กๆ สตีเฟนบอกไม่เป็นไร ซื้อใหญ่ๆมาเลย เห็นไหม ไปดูภาพในอินเทอร์เน็ตนะคะกับความเป็นจริงนี่สวนทางมากค่ะ ตกแต่งก่อน เดี๋ยวมาแก้มือใหม่นะคะโรยไปด้วยใบโหระพานะคะ แล้วก็น้ำซอสนะคะ เทแบบนี้ก่อน เทไปดีกว่านะคะ อย่าหวังนะคะ ว่าจะเป็นคนผู้หญิงเรียบร้อยนะคะ เป็นสาวห้าวนะคะ เห็นไหมเออได้ อุละ อุละเวงมาก ก็ได้นะ ได้อยู่ทุกคน มันแค่ใหญ่ มันแค่ดูแบบว่าเออไม่เรียบร้อยเห็นไหม ใหญ่มากนะคะชีส บอกให้ซื้ออันเล็กๆมานะคะกลัวไม่สะใจนะคะเห็นไหม เดี๋ยวจะมาลองชิมนะคะ
เร็ว Allez สตีเฟน Don't stop video นะ <laughs> อย่าบ้า อยากให้ทุกคนเห็นหน้าสตีเฟนมากตอนที่เห็น Allez ก็บอกแล้วว่าให้ซื้อเล็กๆเล็กๆบอกเอาอันใหญ่ๆเลย Allez ค่ะ สตีเฟนสแตนไป ไปกินหน่อย เร็ว I tell you don't need to buy bigger เห็นไหมเร็วเร็ว Ça va? ชิมให้หน่อย Please, c'est bon. สตีเฟน ฮัลโหลนี่จะเป็นลูกสะใภ้ฝรั่งเศสแล้วนะ สตีเฟนช็อกไปเลย เดี๋ยวนะ อร่อยใช่ไหม มันไม่ได้ใหญ่เลย เขาเรียกว่าอิ่มเต็มคำ อร่อย ได้ไหมเนี่ย Ça va? C'est bon? หน้าตาอาจจะไม่น่ากินนะ แต่รสชาติมันอร่อยมาก บอกเลย อร่อยไหม นี่ก็จบคลิปกันแค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย